รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
ราชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์
แล้ววันนี้เราก็ on tour อยู่ใน cable car นี่สไลด์กันขึ้นเลยแบบว่าวันนี้เปิด
อะไรเนี่ยนึกว่าฮ่องกงอะเนี่ยแต่เป็นซีรีส์ของจังหวัด
เพชรบุรี
เพชรบุรีอยู่นะคะ
ครับแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากหนุ่มในเครื่องแบบ
ค่ะ
นั่น
คือ
นะครับท่านดรวินัยบัวประดิษฐ์นะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ว่าครับตอนนี้เนี่ยสไลด์ไปไหนครับเนี่ย
มีการสวนกันได้ด้วย
ไปพระนครคีรีหรือว่าเขาวัง
เขาวัง
สัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างบนกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงครับช่วงนี้ครับ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทยสามปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จ วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
แล้วนี่เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้เป็นอาคารอะไรครับ
เป็นพระที่นั่งนะครับซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่เหมือนกันนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราเรามีพิพิธภัณฑ์
ครับ
นะครับของพระนครคีรีเนี่ยแล้วก็มีเจ้าที่คอยดูแลมีหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ในการดูแลในเรื่องนี้ซึ่งก็จะให้ข้อมูลรายละเอียด ได้ชัดเจนกว่าผม
อ๋อโอเคได้ได้
ท่านหัวหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรี
ค่ะสวัสดีค่ะ จะถามว่าแหมผู้หญิงก็ต้องชอบดอกไม้ ดอกลีลาวดีก่อน ที่นี่มีกี่สีอะคะทั้งหมดเพราะว่าไม่เห็นมีมีดอกเลยตอนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว
ดั้งเดิมเลยค่ะ
ขาวเหลืองนะครับ
ขาวเหลืองแล้วก็ออกดอกเป็นพวง
อ๋อเราจะต้องมาหน้าไหนคะถึงจะดอกไม้ถึงจะเต็มไปหมดเลย
เขาจะผลัดใบตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาค่ะจะเริ่มออกดอกตั้งแต่เดือนมกราจนถึงกุมภา
อ๋อต้องมา
ช่วงกุมภาเนี่ยก็จะแบบ
สวยมากเลยใช่ไหมคะ
บริเวณที่เห็นนี่นะคะอาคารหลังใหญ่นี่คือพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ค่ะจะใช้เป็นที่ที่พระองค์ท่านออกว่าราชการค่ะแล้วถัดมาก็คือพระที่นั่งปราโมทมเหสวรรค์ก็คือที่ประทับของพระองค์ท่านก็คือห้องบรรทมและห้องทรงพระอักษรก็จะอยู่บริเวณอาคารหลังนี้
ติดกันเลย
ค่ะ
แล้วหลังนี้ล่ะ
ใช่
อาคารหลังนี้เป็นเรียกว่าพระที่นั่งราชธรรมสภาในสมัยของพระองค์ท่านจะใช้เป็นที่สาธยายธรรมค่ะ
ที่เนี่ยทั้งมีแหล่งท่องเที่ยวก็สวยงามมากก็ยังมีร้านอาหาร
อร่อยอร่อยด้วย
วันนี้จะพาน้องๆไปไหนคะ
แนะนำที่ไหนครับ
มีอาหารให้เลือกหลายแห่งด้วยกันนะครับแต่ที่อยากจะแนะนำคือร้านตวงทอง
อืมมันเป็นยังไง
เป็นรสชาติเพชรบุรีนะครับคือรสชาติพื้นเมืองของเรา
เป็นอาหารใต้ไหม
ไม่ใต้ครับ
ยังไม่ใต้
ครับอย่างแค่แค่เพชรบุรียังไม่ลงไปใต้
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปร้านอาหารตวงทองกันครับ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนอย่างมากมาย วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียน ด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านตวงทองนะครับอยู่กับคุณตวงทองแล้วก็คุณประชุมนะครับเจ้าของร้านที่นี่เองว่าชื่อเดียวกับร้านเลยนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นท่านผู้ว่าแนะนำมาทางร้านนี้เลย แสดงว่าต้องมีเมนูอะไรอร่อยแนะนำเราแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าเรื่องอาหารกันเลยดีกว่าวันนี้มีอะไรมาแนะนำบ้างครับ
ก็อันดับหนึ่งที่ลูกค้ามาสั่งประจำเลยนะคะ
ครับผม
ก็จะเป็นแกงเขียวหวานปลากรายค่ะ
แกงเขียวหวานปลากราย
เป็นปลาน้ำจืดที่มันไม่มีคาวเพราะว่าคนเพชรบุรีเนี่ยจะไม่ทานปลาน้ำจืดพอเขาลองทานปลาน้ำจืดแล้วไม่มีคาวเนี่ยเขาก็เลยชอบ
คนเพชรบุรีนี่จะไม่
ไม่ทานปลาน้ำจืด
เพราะว่าปลาน้ำจืดเขาว่าจะคาวกันแต่พอมาทานปลากรายแล้วปรากฏไม่คาว
ไม่คาว
เมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นต้มส้มปลากระพงจะมีรสหวานนำเปรี้ยวที่ของเราเองเนี่ยเราจะเน้นของสด ต่อไปนี่ก็จะเป็นกระพงทอดน้ำปลา
ครับผม
ก็ลูกค้าชอบมากค่ะเราใช้ปลาสดทอดแล้วเราจะไม่ทอดด้วยก่อนค่ะ
ครับผมเมนูต่อไปครับ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อก็นี่เป็นปลาน้ำจืดอีกเหมือนกันเอ่อเป็นปลาทับทิมค่ะ
ครับผมเป็นอะไรปลาทับทิมครับเนี่ย
ปลาทับทิมลุยสวน
ลุยสวน
แกงป่า
แกงป่า
แกงป่าก็จะมีแกงป่าไก่บ้านนะคะแต่วันนี้จะเป็นแกงป่าปลากายแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือปูแป้นหลนนะคะ
ปูแป้นหลน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไก่ทอดแน่
ๆไก่ทอดค่ะ
อันนี้ก็เป็นอาหารของร้านครัว
ตวงทอง
ตวงทองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับแต่ก่อนหมดเวลาก็ต้องเข้าคำถามท้ายรายการก่อนนะครับ
ค่ะ
วันนี้คำถามนะครับดอกลั่นทมที่อยู่บนเขาวังนะครับออกดอกในช่วงฤดูใดหรือว่าเดือนใด
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
กอไก่มกราคมถึงกุมภาพันธ์
ครับผม
ข้อขอไข่มิถุนายนกรกฎาคมก็คือเดือนนี้เดือนนี้
นะครับออกเดือนไหนก็ตอบมาให้ถูกนะครับทาง เฟซบุ๊ก ถ้าตอบถูกวันนี้มาอีกแล้วแตรน
แจกไว้
เซนเต้
แอบไว้ตรงไหน
นีโอไลฟ์นะครับวันนี้แจกยาสีฟันนะครับจะส่งถึงบ้านเลยถ้าตอบถูกนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านมากนะครับที่แนะนำอาหารอร่อยๆให้กับทางรายการนะครับ
พี่ตวงทองคะถ้าเกิดว่าแฟนคลับของรัชกับดุ๊กออนทัวร์มาเนี่ยเขามากินข้าวที่เนี่ยลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืม
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ให้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าจะโทรมาจองนะครับ
วี ไอ พี
ได้เลย
ศูนย์สามสอง สี่แปดแปด สองเจ็ดเจ็ด
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเชอร์รีสอร์ทนะครับแล้วก็โรงแรมโกลเด้นบีชชะอำที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักในการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนหลักของรายการครับ
บริษัทเนวไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน เอ็กแซก และร้านคุณผิงหลังตาการบินไทยค่ะ
นิตยสาร Leader Time นะครับผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์จากคุณกายเพลินค่ะ
ครับและผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับวันนี้เราสี่คนลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากคนไกลขอให้สู้ต่อ อย่ายอมท้อ